โอ้โหเนื้อแน่นๆเลยนะ จ๊อปูแม่วรรณา โอ้โห ดูเนื้อซะก่อน นี่ร้านหอยจ๊อแม่วรรณานะ ขายดีทุกงานเลย นะครับคนยืนต่อแถวนี่เยอะมากนะครับ
ปากหม้อไส้กุ้ยช่ายไส้รวมแล้วก็อันนี้จะเป็นปากหม้อไส้สาคูรวมไปถึงนี่
ขายดีจริงๆนะร้าน หอยจ๊อปูแม่วรรณานะครับดูลูกค้าเพียบ
สาคูแป้งแก้ว 60 บาทเท่านั้นค่ะกับร้านสามพี่น้องข้างกันเลยเดี๋ยวพาไปกินหมี่กรอบจากร้านพิมพิลาสวัสดีค่ะณตอนนี้ ที่พี่แอมเห็นนะเดี๋ยวหนูอยู่ด้านหลังลูกค้าเต็มที่ งานนี้คืองานของคุณลูกค้าที่น่ารักแล้วก็แฟนๆครัวคุณต่อยนะมาโซเสรีทองลูกชิ้นกุ้งทอด number one และก็ลูกชิ้นปลาค่ะปลากงปลาลับบี้ลูกค้าเลือกได้เลยโปรโมชั่น100 เดียวถ้าซื้อ10 กล่องอย่างละ1รสชาติ130 บาทเป็นไงบ้างคะอร่อยไหม โอเคขอบคุณมากนะคะ อุ้ยอยากกินหมูหวานได้เดี๋ยวพาไปแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงมาด้านนี้กันก่อนจุลินลายแล้วร้อนมากเลยขอบคุณจลินมากๆเลยค่ะขอบคุณมาก
ร้านนี้ขายดีมากครับ หอยจ๊อปูแม่วรรณา นะครับมีหลากหลายเมนูนะแล้วก็มีเมนูใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็น
ด้านนี้ ค่ะ นี่คือเจนิดเมื่อวานเราได้มีการพูดไปถึงแล้วนะใครที่แบบตามหาเจนิดแกงเขียวหวานปูม้าแกะกันสด
เมนูห่อหมกปูนะครับ เป็นเนื้อปูแน่นๆเลยนะฮะ ร้านขายดีนะ หอยจ๊อปูแม่วรรณานะฮะครัวคุณต่อย ขายดีจริงๆ โอ้โหเนื้อแน่นๆเลยนะ จ๊อปูแม่วรรณา โอ้โห ดูเนื้อซะก่อน ร้านหอยจ๊อปูแม่วรรณาครับขายดีจริงๆครับ
มาได้เลยนะคะ ของทอดอาหารทะเลสดใหม่ by เจ๊เบียร์แล้วก็หนุ่มหล่อข้างๆวันนี้พี่มันก็มาด้วยบ๊ายบายหน่อยค่ะ
ลูกค้ารอคิวกันเพียบเลย
ขอบคุณน้องเบียร์แล้วก็พี่มันมากๆเลย มากันต่อเลยนะจ๊ะ
เราต้องหันหน้ามาทางพี่แซม